ดีครับผมวันนี้อยู่กับช่อง HUDCHEW รีวิวนะครับผมก็วันนี้มาขายปืนนะครับผม ยังอยู่กับ Glock18 อยู่นะครับผม นี่ Glock18 รุ่นเป็นปืนอัดลมนะที่แบบว่าออปชั่นดีมากนะครับผม ตัวปืนเนี่ยเป็นพลาสติก ABS อย่างดีนะไม่ใช่พลาสติกแบบว่ากะโหลกกะลานะครับ ตัวปืนสามารถค้างสไลด์ได้นะครับผมนี่ค้างสไลด์อยู่นะ ตอนกระสุนหมดก็ค้างสไลด์กระสุนเหลือ1นัดก็ค้างสไลด์นะครับผม นี่นะ ครับผมตัวปืนความแรงประมาณอยู่ที่150 fps นะครับตัวปืนจะเห็นนะครับเพื่อนๆไม่มีน็อตเลยสักตัวหนึ่งนะไม่มีน็อตเลยทำเป็นแบบว่า เหมือน bbgun เลยนะครับผมจะมีสลักล็อกสไลด์อยู่ตรงนี้นะครับผมนี่สลักล็อกสไลด์นะครับผมมีตัวล็อกสไลด์อยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มี ตัวล็อกไกนะครับผมเดี๋ยวผมล็อกไกให้ดูนะ save ไกนะครับผมกด save ไกลงมาข้างล่างนะครับยิงไม่ได้นะครับผม ยิงไม่ได้นะโอเคก็เป็น Glock18 ที่น่าเล่นนะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆเล่นตัว magazine เนี่ย จะเห็นนะครับว่ามันต่างจากปืนอัดลมทั่วไปนะครับปืนอัดลมทั่วไปเนี่ยจะมี ตัวเขาเรียกว่าอะไรอะตรงเนี้ยผมก็ไม่รู้นะไอ้ตรงที่มันเลื่อนลูกตรงเนี้ยแต่เจ้าตัวนี้ไม่มีนะครับผมจะเห็นได้ว่ามันไม่มีเลยตูดแม็กสามารถถอดได้นะครับใครอยากที่แบบว่า ใส่ปืนไปแล้วเนี่ยแบบว่าเนียนๆนะครับผมก็ไม่ต้องใส่ตัวรองแม็กนะครับผมโอเค สำหรับคนที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง ID Line เอาไว้ข้างล่างนะเพื่อนๆก็ ไปดู ไป add กันมานะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูข้างในโอเคนี่ไม่ได้เอาเหล็กดันสไลด์มานะครับผมก็ ใช้เป็นตัวของเจ้านี่แทนโอเคเวลาเพื่อนๆถอดสไลด์หรือว่า จะทำความสะอาดข้างในนะครับจะมีตรงนี้นะ จับตรงนี้นะครับเพื่อนๆจับปืนมือซ้าย เหล็กดันสไลด์มือขวานะครับผมแล้วก็ดันจากทางด้านขวาไปนะครับผมปุ๊บพอดันมาตรงนี้จะเห็นว่ามันจะมีสไลด์โผล่ออกมานะครับดึงสไลด์ออกอย่าให้หายนะสำคัญนะครับเพื่อนๆแล้วก็ดันสไลด์มาข้างหน้านะอุ้ยจะหล่นดันสไลด์มาข้างหน้านะครับผมชึบ จะเห็นนะครับเพื่อนๆมันไม่มีรอยประกอบเลยมันคือปืนแบบว่าหล่อแบบชิ้นเดียวอ่ะ ดูดิหล่อแบบชิ้นเดียวเลยจริงๆแล้วแบบพลาสติกทุย วัสดุอ่ะมันไม่ใช่พลาสติกโง่ๆนะมันเป็นแบบว่าพลาสติกดีอ่ะเป็นพลาสติกแบบว่าดีเลยนะครับเพื่อนๆแล้วถ้าใครเคยเล่นปืนจริงเนี่ย จะเห็นนะครับว่า มันจะเป็นแบบนี้เลย bbgun ก็เป็นแบบนี้แต่ตรงนี้ที่เห็นแบบว่ามีคราบกาวตรงนี้ผมผ่านการโมมานะครับเพื่อเวลาเรา ขึ้นลำเนี่ยสปริงตรงนี้มันจะไม่แกว่งนะครับผมโอเคแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะเพิ่มความแรงเพิ่มสปริงเป็นแบบหนามันจะแรงขึ้นนะถึงประมาณ190 fps เลยนะครับผมลูกสูบมีขายนะครับเพื่อนๆสไลด์แต่งมีขายนะครับผมโอเค มาดูเจ้าตัวนี่นะครับผมตัวค้างสไลด์นะครับผมนี่เป็นตัวค้างสไลด์นะครับผมโอเคเวลาประกอบนะเพื่อนๆเอ้ยเดี๋ยวขอพูดขอด่าอันนี้ ขอด่าปืนอัดลมทั่วไปปืนอัดลมทั่วไปเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีลูกสูบติดอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆลูกสูบติดอยู่ตรงนี้ ท่อฮอปติดตรงนี้นะครับแต่นี่มันคือปืนอัดลมราคาแบบว่าหลักร้อยที่แบบว่าคุณภาพดีมากอ่ะถ้าเพื่อนๆแบบว่าผมแบบแนะนำอยากให้เล่นเวลาจะใส่นะเพื่อนๆดันกลับไปตรงนี้นะครับผมโอเคปึ๊บพอดันกลับไปนะ ดันกลับไปให้สุดนะเพื่อน ดูตรงนี้นะครับหมุดจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับผมหมุดอยู่ทางด้านซ้ายมือดันกลับเข้าไปตรงนี้นะเพื่อนๆ ปึ๊บโอเคแต่นี้ดันมากเกินไปนะครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวลองใส่กระสุนให้ดูนะผมจะใส่นัดนึงให้ดูนะครับเพื่อนๆ กระสุน1นัดปืนจะค้างสไลด์ทันทีนะครับผมไม่เชื่อนี่1นัดนะครับผมโอเค นะครับผม นี่ค้างสไลด์แล้วนะเพื่อนๆค้างสไลด์แล้วปึ๊บโอเคพร้อมยิงนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองยิงไปตรงนู้นนะครับผม ยิงอะไรดียิงถังเขียวกันนะ โอเคนะครับผม นะครับแล้วถ้ากระสุนหมดจะรู้ได้ไงปึ๊บ สไลด์ค้างนะเพื่อนๆถ้ากระสุนหมดสไลด์ค้างนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองใส่แบบ2ลูกให้ดู2ลูกให้ดูเดี๋ยวเพื่อนๆจะคิดว่าเฮ้ยมันทำหรือเปล่าไม่ให้แบบว่าสไลด์ทำแบบแกล้งทำสไลด์ค้างหรือเปล่าโอเคผมใส่กระสุน2ลูกนะครับเพื่อนๆมาไม่ได้ตัดต่อนะ กระสุนมี2ลูกปืนจะไม่ค้างสไลด์นะเพื่อนๆดู โอเคไม่ค้างนะครับผมแล้วเรายิงทิ้งไปปึ๊บตอนนี้ก็จะเหลือ1นัดนะครับ1นัดสไลด์จะค้าง สไลด์ค้างนะเพื่อนๆปลดสับสไลด์ลงชึบโอเคเคลียร์ปืน โอเคครับเพื่อนๆถ้าสนใจที่ ID Line นะครับ 3gsim42 นะครับผมฝากด้วยนะครับ490 บาทปลายทางได้นะครับ490 บาท490 บาทปลายทางได้นะครับสนใจก๊อก18ตัวนี้นะครับทักมาได้เลยขอบคุณมากครับผม โอเคเพื่อนๆผมจะใส่สัก10มันใส่ได้ทั้งหมด24ลูกแต่ไม่แนะนำให้ใส่24ลูกใส่ประมาณ20ลูกเพื่ออะไรเพื่อให้สปริงเนี่ยมันมีแรงผลักนะครับผลักกระสุนออกไปมันจะ ไม่ขัดนะเพื่อนๆให้ใส่แค่20ถึงประมาณ15ก็พอแล้วไม่ต้องใส่24หรอกให้สปริงมันมีแรงผลักบ้างโอเคอาจจะมีเสียงหมาเสียงอะไรก็ นะครับเพื่อนๆก็โอเคขอโทษขออภัยครับผมมานะครับผม โอเคลืมบอกเอ้ยเมื่อกี้ผมจะพูดอะไรของแต่งมีขายลูกสูบมีขายอะไรมีขายครับเพื่อนๆแพนไปตรงนี้ครับตากล้องเห็นไหมเพื่อนๆอะไรมันคืออะไรเอาหลายคนนะขี้จิ้งจกเต็มบ้านไปหมด ซึ่งถ้าใครมีจิ้งจกแบบนี้ผมแนะนำเลยไม่ต้องใช้สารเคมีหรอก ปืนอัดลมก็พอไม่ต้องถึงbbgunหรอกโอเค สไลด์มานะครับ ก็หาสักตัวผมจะเล็งตัวนั้นแล้วกัน ต้องยิงเฉียงๆนะครับเพื่อไม่ให้กระสุนมันเฉียงมานะครับผม โอเคครับผม1นัดตายนะโอเคต่อนะ โอเค2นัดร่วงนะครับผมโอเค2นัดนะครับเพื่อน ตกนะ2นัดก็โอเคตายนะเพื่อนๆไม่ต้องแบบว่ามีแบบว่ากระดูกกระดิกกระเดี้ยงอะไรเลยนะครับเพื่อนๆถ้าสนใจจริงๆนะ490 บาทปลายทางได้โอนได้นะเพื่อนๆปลายทางก็490 บาทโอนก็490 บาทสนใจ แอดมานะครับ 3gsim42 ไลน์ผมเองนะครับ จัดส่งโดยผมเองนะครับ ขอบคุณมากเพื่อนๆ เอาไปยิงจิ้งจกเล่น ขอบคุณมาก เจอกัน
If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah. Oh, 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 oh.